ไอ้การฟ้องแค่ในประเทศไทยเนี่ยในที่สุดฮุนเซนไม่ต้องถูกลงโทษอะไรครับ
ICC ที่เราพูดกันเนี่ยศาลอาญาระหว่างประเทศคือตัวย่อ
ศาลอาญา
ICC International Criminal Court นะคะคือศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
อันนี้เขาจะดำเนินคดีอาญา
ใช่
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าประธานาธิบดีปูตินก็เคยถูกฟ้องนี่แหละ
อืม ใช่ใช่
ทำให้ประธานาธิบดีปูตินไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศรัสเซียได้เลย เพราะถ้าเดินทางออกไปเนี่ยเขาก็จะถูกข้อหาอาชญากรสงคราม
ใช่ใช่
อาจจะถูกอะไรนะหมายแดงจับตัวได้ถ้าเราทำแบบนี้เราสามารถทำกับสองพ่อลูกตระกูลฮุนได้
ใช่ใช่ ทำได้ครับแต่รัฐบาลนะต้องเป็นเจ้า
ใช่ไหม
ก็จะว่าฟิลิปปินส์ใช่ไหมอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็ถูกจับใช่ไหม
ภาพ ใช่ ผู้นำอาร์เจนตินาที่ฆ่าประชาชนสมัยปกครองด้วยเผด็จการก็ถูกจับ
ครับ ครับ
จากอาชญากรสงครามเนี่ยเหรอ
หนีไปอยู่ที่สเปนแล้วสเปนจับส่งกลับมาลงโทษ เพราะฉะนั้นไอ้กลไกพวกนี้มันลงโทษผู้นำที่ฆ่าประชาชนได้
ผู้นำเขมรคนเก่าพรพจน์ก็โดนแบบนี้เอาแล้ว
พรพ้นครับ
โดน
ทำไมเราไม่ฟ้องแบบนี้อ่ะ
ก็นี่ไงคือปัญหาไงครับคือสิ่งที่จะเอาผิดฮุนเซนคือต้องเอาผิดในระดับศาลอาญาระหว่างประเทศคือคนยิงระเบิดจนเด็กตายเนี่ยคุณจะไปเรียกค่าเสียหายค่าเสียหายเขาไม่จ่ายอยู่แล้วเพราะเขาไม่ยอมรับว่าเขาผิด1
นี่ไงครับ ครับ
2นะครับเราก็ไม่มีปัญญาไปเอาผิดเขาอยู่นอกประเทศมันไม่ใช่เขตอำนาจศาลไทย นะครับถ้าเกิดเอาแค่นี้คือบอกว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายทั้งแพ่งและอาญาเนี่ยผมบอกเลยนี่ปาหี่แล้ว
โอ้
หลอกต้มคนไทยแล้ว
นี่คิ้วขมวดเลย เอากลับ
มันต้องไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับเพราะนี่มันคือคดีคนฆ่าเด็กคนฆ่าผู้หญิงมันไม่ขึ้นศาลอาญาได้ยังไงครับคนไทยถ้าฆ่าเด็กมันก็ต้องขึ้นศาลอาญาลองคิดดูมีคนไทยฆ่าเด็ก4
ครับ
คนนะ มีใครที่ไหนจะบอกว่าฟ้องค่าเสียหายคนฆ่าเด็ก
เด็กใช่ และโรงพยาบาล
มันต้องเข้าคุก